วันนี้มาพูดถึงทำไมผู้ชายถึงมีเมียน้อยนะครับ ไอ้ตอนแรกมันก็ไม่อยากจะมีหรอก นะ แต่เพื่อนว่ามันไปเจอเพื่อน เพื่อนที่เขาเอาใจใส่เรา พูดจาดีๆกับเรา และเขาให้เวลาเรา แล้วมันเริ่มเปรียบเทียบ พอมันเปรียบเทียบแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร เปรียบเทียบแล้วมัน ตาชั่งไม่สมดุลน่ะ พอตาชั่งไม่สมดุลปุ๊บ เขาก็เลือก ในทางที่ ที่ที่เขาไม่ต้องทรมานจิตใจ ที่ที่เขาไม่ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ ที่ที่เขาไม่ต้องฝืน ที่ที่เขาอบอุ่น ที่ที่เขา พูดจาดีๆกับเรา ที่ที่เป็นน้ำเย็นให้เขา พูดจาเพราะๆกับเขา เขาก็ต้องเลือกตรงนั้น มันเลยดูว่าผู้ชายที่มีเมียน้อย ชั่ว แต่จริงคิดดูดีๆก่อน